มันทุกอย่างให้แตกเลย คือความหมาย
ไม่นะผมถามพี่ตรงๆว่าพี่พูดกับบังรุตอย่างนี้หรือเปล่า
ผมไม่ได้พูดพี่ไม่เคยทำนะ
เพราะผมไม่ได้เจอกับบังรุตนะผมอยากจะเจอกับบังรุตว่าจะพูดอย่างนี้จริงไหม
เออผมไม่ได้พูดผมสาบานได้เลยว่าผมไม่ได้พูด
ถ้าบังรุตเอาข้อมูลที่ไหนมาพูดว่าพี่ออกคนเดียวผมกับพี่คนละที่จริงไหมแล้วถ้าโคโยตี้ผมก็ออกถูกป่ะ
เออ
พี่ยอมรับใช่ไหมว่าแล้วทำไมบังรุตมาพูดได้ยังไงว่า
เออ
พี่ออกคนเดียว
ก็นี่ไง
ผมไม่ได้เกี่ยว
ผมบอกไงว่าบางคนมันพูดจาโกหกไง
ผมก็เลยว่าเฮ้ยบังรุตมาพูดอย่างนี้แล้วที่ประชุมผมก็งงผมบอกเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะ ใช่ป่ะ ผมก็ถูกผมไม่ถูกไม่ใช่
ที่ผมจะติดต่อมันไม่ได้เลยมันปิดเครื่องอยู่เนี่ย
ผมอยากเจอแต่คนจริงอ่ะแล้วก็คุยกันดีกว่าว่าสิ่งที่พี่พูดกับบังรุตพูดอะใครไม่ตะล่อใครตอแหล เขาจริงกันจริงนะ
ผมจะติดต่อมันไม่ได้เลยพี่
เหรอ
ถ้าติดต่อมันไม่ได้แล้วที่จะนัดกันแล้วออกกันที่ไหน
เออแล้วก็คุยกันดีกว่าเพราะผมก็แบบ ยอมรับว่าผมก็ขอบเงินที่ก็รู้แต่ว่าการเป็นว่าผมแม่งเน่าไปเลย ที่ว่าผมจะแบบคนเดียว ตรงนี้ผมพูดอย่างนี้ผมก็แบบเฮ้ยแกพูดได้ไงวะ
ผมเลยทำเลยพี่ ไอ้บางรถเนี่ยมันพูดอะไรมันก็พูดได้เพราะว่ามันจบเป็นสีอยู่แล้ว
เออ
เลยว่าเมื่อวานมันนั่งกับพวกผม มันก็บอกว่ามันจะไม่เข้าไปที่นั่นแล้วมันไม่โอเคแล้ว มันเป็นจิ้งจกเป็นสีไงพี่
เหรอ ผมก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าผมก็เสียผมแค่
ผมไม่รู้หรอกเขา คือบางรถเลยใช่ไหมผมอิสลามพี่ผมแจ้งไปเลยว่าอิสลามยังไงก็อิสลาม มันก็รับพวกเราละพี่
ใช่พี่